สำหรับผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ไม่ว่าจะเป็นหงุดหงิดง่าย เหวี่ยง ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกเยอะ หลับยาก ตื่นกลางคืนแล้วหลับต่อไม่ได้ ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะกลางคืน ช่องคลอดแห้ง ตกขาว กลิ่นไม่พึงประสงค์ ปวดเมื่อย อ่อนเพลีย ปวดหัวไมเกรน ผิวแห้ง ฝ้ากระ ผมร่วง สาเหตุเกิดจากฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง และร่างกายต้องการสารอาหาร แก้ไขด่วน ด้วย เก้าลด เก้าเพิ่ม โฟวิแคร์ สารสกัด เก้า ชนิด คัดสรรเกรดพรีเมียม โปรตีนถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว ขมิ้นชัน ซิงค์หรือสังกะสี วิตามิน บี วิตามิน เอ ไบโอติน แมกนีเซียม โฟลิก ผิวชุ่มชื้น คลายเครียด ภูมิดี ไม่ปวดเมื่อย บอกลายยาแก้แพ้ แก้ปวด วัยทองก็ไม่หงุดหงิดง่าย ใครๆก็รัก สามสิบ เม็ด คุ้มราคาใน หนึ่ง เดือน เซตหนึ่งเดือน หนึ่ง ขวด สามสิบ เม็ด ปกติราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ลด สองร้อย เหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาท เซตสองเดือน เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั้งโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง ทานต่อเนื่องขายดี เซตสี่ขวด แถมหนึ่งขวด ทานได้ ห้า เดือน เพียง สองพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทุกโปรโมชั่น หรือโทรสายด่วน ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หก เจ็ด แปด สาม สาม